สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกันอีกแล้วครับครัวป้าเอ๊ะ วันนี้ป้าเอ๊ะจะมาทำอะไรเดี๋ยว มาดูกันครับ กำลังตอกไข่ใหญ่เลยไม่รู้ว่าทำอะไรครับ ตอกไปแล้วห้าฟองครับ อาป้าเอ๊ะบอกหน่อยที่จะทำอะไร
ไปจะทำ ต้มยำไข่น้ำใสค่ะ
อ๋อต้มยำไข่น้ำ
ต้มยำไข่น้ำ เป็นน้ำใสนะคะ
ตอนนี้ตีไข่อยู่ใช่ไหม
ตีไข่ตีตีตี ตีไข่ก่อนแล้วเราก็จะ เจียวไข่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต้มยำค่ะ
อืม
ก็ตีประมาณนี้นะคะ
ตีประมาณนี้ไม่ต้องนานมากตีพอเจ็บใช่ไหม
ค่ะ ไม่ต้องนานมาก ใช่
อ่า
นี่เลยแล้วเราก็มา ทอดค่ะ ให้เหลืองๆ ทอดให้เขาเหลืองๆ ให้เขามีกลิ่นหอมแล้วเราก็เอามาต้มยำอีกทีนึง
อือฮึ
นี่เลย นี่นะคะเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ให้เขาเหลืองเดี๋ยวจะกลับทั้งสองด้านเลยนะคะ
ต้องอีกหน่อยเลย
นิดหน่อย สวยมากเลย
คือเราต้องให้ ให้
ให้ข้างล่าง
ให้เหลืองเหลืองหน่อยข้างล่างมันกลับง่ายใช่ไหม
กลับง่ายให้ข้างล่างเหลืองๆเอาเหลืองแบบ
อืม
เหลืองหอมเหลืองๆหน่อยจะได้หอมๆก็จะมีกลิ่นหอมของไข่
เป็นหอม ต้องอีกหน่อยนะไปเนาะอ๋อ
อ่า ถ้าไม่ไม่เหลืองก็ไม่หอม
โอเค
นี่เลย เดี๋ยววันหลังไปเอ๊ะจะมาทำไข่ฟูให้ดูเนาะวันนี้ยังไม่ได้ทำ นี่ทำไข่ ต้มยำก่อน
ต้มยำไข่น้ำ
อืม
อืม
ต้มยำไข่น้ำ เมนูง่ายๆ
ครับตอนนี้ ไข่ที่ไปเอเจียวก็เหลืองแล้วนะครับเหลืองใช้ได้แล้วครับ ไปเอจะมาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกัน
เหลืองรอให้เขาเหลืองสองข้างแล้วมันจะหอม เดี๋ยวเราก็จะต้ม
อ๋อเสร็จแล้วป้าเอก็มาหั่นใช่ไหม
หั่นให้เป็นชิ้นๆ ใส่หม้อต้ม
มาหั่นไข่ที่เจียวไว้หอมๆเนี่ยนะครับเป็นชิ้นๆ อืม
นี่เลยค่ะ พอเขาเหลือง เริ่ม ไข่เหลืองก็หอมเวลาเราเราไปต้มยำมันก็จะหอม ทำให้เขาเป็นชิ้นๆก่อน
โอเคครับตอนนี้เป็น หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ครับตอนนี้ไปเอ๊ะได้เจียวไข่เหลืองแล้วก็เอาไปพักไว้แล้วครับตั้งหม้อต้มเรียบร้อยแล้วไปเอ๊ะจะใส่อะไรบ้างครับ
ใส่เครื่องต้มค่ะ
ใส่เครื่องต้มใช่ไหม
นี่เลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้แล้ว
มีใบมะกรูดเนาะมีตะไคร้มีหอมแดง
ค่ะ ล้างน้ำเรียบร้อย
นี่ เอ๊ะใส่หม้อที่กำลังเดือดนะ
เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่ไข่ที่เราเจียวเหลืองๆสวยๆไว้นะ
อือหือเหลืองน่ากินน่าทานมากเลย นั่นใส่ไปแล้วครับ
นี่เลย
เมนูนี้มันง่ายนะครับง่ายแต่
ทำง่ายๆ
สดชื่นใจดี
มีของที่มีอยู่ในบ้านเราง่ายๆ ไม่ต้องบางทีเราไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะ
แล้วไปใส่อะไรครับ
จะใส่เกลือค่ะ ไม่เอาน้ำ ไม่เอาน้ำปลานะคะ
ใส่เกลือนะครับ
ใส่เกลือ
หนึ่งช้อนชา
ช้อนชา หนึ่งช้อนชา แล้วก็ผงปรุงหนึ่งก้อน แค่นี้เองค่ะ จบ
ผงปรุงรสหนึ่งก้อน
ผงปรุงรสหนึ่งก้อน ทอดไข่เราไม่ใส่น้ำ ต้มยำไข่เราไม่ใส่น้ำปลา ใส่ใส่เกลือแทน เดี๋ยวป้าจะชิมก่อนเนาะ ใช้ได้ไหม เดี๋ยวให้ผงปรุงรสมันละลายแป๊บ ทานง่ายๆ อาหารง่ายๆ พยายามหาของง่ายๆมาทำ ช่วงโควิดอยู่กับบ้าน ไม่ต้องออกตลาด อือหือ พอดีค่ะ
พอดีเนาะแล้วเองก็จะบีบมะนาวใช่ไหมเนี่ยบีบใส่
พอดีค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะใส่ถ้วยก่อนแล้วก็บีบมะนาว
อืม
นี่เดี๋ยวบีบมะนาวทีหลัง เทใส่ก่อน เอามาเท นี่เลย
แค่นี้แหละครับ
โอ้ น่ากิน
อืมแต่
น่าทานมากเลย นี่ หิวข้าวเลย
หอมผักชีไปเรื่อย
ใส่ไว้แล้ว
ผักชีไปเรื่อยใส่ไว้ก้นชามแล้วนะครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
น่าทานมากเลย
นี่
จะใส่พริกขั่ว
ใส่พริกขั่วให้หอม
ใส่พริกขั่วจะได้หอม
ต่อไปจะบีบมะนาวใช่ไหม่
ๆนี
นี่เดี๋ยวถ่ายไกลๆหน่อย
บีบมะนาว
นี่
<laughs> บีบมะนาวสักสองลูก
จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดครับจี๊ดจ๊าด
ยังไม่ได้ทานเลยน้ำลายไหล <laughs> นี่ง่ายๆเลยค่ะ สามคน นี่
อื้อหือกลิ่นมะนาว
กลิ่นมะนาวออก
หอมครับหอมมะนาวหอมกลิ่นมะนาว
นี่แค่นี้ก็รู้รอดแล้ว อยู่รอดแล้วเนี่ย <laughs> นี่เลย
อือหือ ไปเอลองชิม
เดี๋ยวชิมก่อนเปรี้ยวหรือยัง
ลองลองสิไปเอชิมอีกครั้งหนึ่ง เพราะไปเอชอบชิม
<laughs> ง่ายมากเลยค่ะ ใครจะทำทานง่ายๆ สดน้ำชื่นใจด้วยนะ
ลองชิมไปเอ ใช้ได้ไหม
น้ำพอดีเลย อืม พอดีค่ะ
อือหือ
สุดยอด
สุดยอดเลยใช่ไหม
<laughs>
นี่ครับ
ใครอยากทานสูตรนี้
ต้มยำไข่น้ำสูตรป้าเอ๊ะครับครัวป้าเอ๊ะนำเสนอ
ขอบคุณนะคะติดตามเพจ
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดติดตามไปเองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ